สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่ MONDEX จุดเริ่มต้นของความรู้ที่เปลี่ยนชีวิต เวลาเราหยิบสมาร์ทโฟน หรือเปิดคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ๆนะครับ จากแบรนด์ที่เราคุ้นเคยกันดีอย่าง Apple Nvidia หรือ AMD เนี่ย เราก็อาจจะคิดว่าชิ้นส่วนที่สำคัญที่สุดอย่างสมอง หรือชิปประมวลผลเนี่ย บริษัทเหล่านี้เขาก็คงผลิตเองทั้งหมดใช่ไหมครับ แต่ถ้าลองมองลึกลงไปอีกนิดหนึ่ง อาจจะพบความจริงที่น่าประหลาดใจนะครับว่าเบื้องหลังพลังการประมวลผลส่วนใหญ่ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย อาจจะมาจากบริษัทเดียวที่หลายคนไม่เคยได้ยินชื่อด้วยซ้ำ
ใช่เลยค่ะ บริษัทนั้นก็คือ TSMC หรือชื่อเต็มๆคือ Taiwan Semiconductor Manufacturing Company ซึ่งตอนนี้นะคะ ไม่ได้เป็นแค่ผู้ผลิตชิ้นส่วนธรรมดาธรรมดาแล้ว แต่กลายเป็นเหมือนจุดยุทธศาสตร์สำคัญมาก ๆ ของโลกเทคโนโลยี แล้วก็การเมืองระหว่างประเทศหรือภูมิรัฐศาสตร์ไปแล้วด้วยค่ะคำถามสำคัญก็คือ เอ๊ะ บริษัทนี้เขาเป็นใครกันแน่ แล้วทำไมถึงกุมอำนาจที่เหมือนจะมองไม่เห็นนี้ไว้ได้ขนาดนี้คะ
โอ้โห น่าสนใจมากครับ เรื่องนี้คงต้องย้อนกลับไปที่แนวคิดที่เรียกว่าปฏิวัติวงการเลย ของคุณมอริสจาง ผู้ก่อตั้ง TSMC คือเขาไม่ได้สร้างบริษัทที่ออกแบบชิปเก่งๆ นะครับ แต่เขาสร้างสิ่งที่เรียกว่า Foundry ขึ้นมา หรือถ้าแปลตรงๆ ก็คือโรงงานรับจ้างผลิตชิปโดยเฉพาะเลย ไม่ต้องคิดแบบเอง แต่เน้นเรื่องการผลิตให้มันสมบูรณ์แบบที่สุด มันเหมือนกับว่า TSMC เดินไปบอก Apple หรือ Nvidia ว่า เอางี้ พวกคุณไปคิดสุดยอดดีไซน์มาเลยนะ เรื่องผลิตยากๆ ซับซ้อนเนี่ย เดี๋ยวเราจัดการให้เอง
อือหือซึ่งขุนผงมันเนี่ยยิ่งใหญ่กว่าแค่การแบ่งงานกันทำธรรมดานะคะ โมเดล Foundry แบบนี้เนี่ยมันได้สร้างสิ่งที่เรียกว่าระบบนิเวศหรือ Ecosystem ขึ้นมาเลย คือมันเกิดเป็นเครือข่ายบริษัทออกแบบชิปมากมายเลยค่ะ แล้วก็มีเครื่องมือมีซอฟต์แวร์ต่างๆ ที่ทุกคนก็แข่งกันสร้างนวัตกรรมใหม่ๆออกมา โดยมี TSMC เป็นเหมือนศูนย์กลางที่ทำให้แบบร่างสุดล้ำเหล่านั้นกลายเป็นของจริงขึ้นมาได้ในสเกลที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน นี่แหละค่ะคือเชื้อเพลิงสำคัญที่ขับเคลื่อนความก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดที่เราเห็นกันในโลกเทคโนโลยีทุกวันนี้
ฟังดูสุดยอดเลยครับ แต่ว่าการจะผลิตชิปให้มันเล็กลงไปเรื่อยๆ แล้วก็ทรงพลังขึ้นเรื่อยๆ ตามที่กฎของมัวร์เคยว่าไว้ที่บอกว่าความซับซ้อนของชิปจะเพิ่มเป็นเท่าตัวทุกๆ ประมาณ 2 ปีเนี่ย มันคงท้าทายมากๆเลยใช่ไหมครับ ผมได้ยินมาว่าการสร้างโรงงานผลิตหรือที่เรียกว่าแฟบใหม่ๆ สักแห่งตอนนี้เนี่ย ต้นทุนมันพุ่งไปแบบกว่า 20,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ 20,000 ล้านนี่คือตัวเลขเริ่มต้นเลยนะคะ
โห
แล้วไหนจะเทคโนโลยีที่ใช้ในการผลิตอีก อย่าง EUV lithography ที่ได้ยินว่าซับซ้อนเหมือนเวทมนต์เลย
ถูกต้องเลยค่ะ ต้นทุนระดับนั้นมันกลายเป็นเหมือนกำแพงที่สูงขึ้นเรื่อยๆ จนมีแค่ไม่กี่บริษัทในโลกจริง ๆ ที่จะลงทุนตามไหว ส่วน EUV lithography เนี่ย ถ้าจะพูดง่ายๆนะคะ คือการใช้แสงชนิดพิเศษมากๆ ที่มีความแม่นยำสูงแบบ
เหลือเชื่อเลยครับ เพื่อจะไปวาดวงจรที่เล็กระดับนาโนเมตร ลงบนแผ่นซิลิคอน มันไม่ใช่แค่เวทมนต์ทางวิศวกรรมนะครับ แต่มันคือหัวใจสำคัญที่ทำให้ TSMC นำหน้าคู่แข่งไปไกลมาก
เรื่องนี้ทำให้เราอาจจะต้องมองใหม่เลยนะคะว่าอำนาจที่แท้จริงในโลกดิจิทัลเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ที่แบรนด์ดัง ๆ ที่เราเห็นหรือแอปที่เราใช้กันทุกวัน แต่อาจจะอยู่ในมือของผู้ที่ควบคุมการผลิตทางกายภาพที่ซับซ้อนที่สุดแบบนี้นี่เองค่ะ เป็นมุมมองที่น่าทึ่งเหมือนกันนะคะ ไต้หวัน
ที่ก็รู้กันว่าเป็นพื้นที่ที่มีความอ่อนไหวทางภูมิรัฐศาสตร์สูงมาก อันนี้คงเป็นเหตุผลหลักๆ เลยใช่ไหมครับ ที่เราเริ่มเห็นความพยายามอย่างเช่น กฎหมาย CHIPS Act ของสหรัฐ ที่จะดึงการผลิตสำคัญสำคัญแบบนี้ กลับไปสร้างในประเทศตัวเองมากขึ้น
ใช่ค่ะ ประเด็นเรื่องความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์นี่สำคัญมากๆค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องจริงที่น่ากังวล แต่ในขณะเดียวกันนะคะ สิ่งที่ TSMC เขาสร้างขึ้นมาตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย มันไม่ใช่แค่โรงงานหรือเทคโนโลยีการผลิตที่ล้ำหน้านะคะ แต่คือความไว้วางใจที่มันฝังรากลึกอยู่ในอุตสาหกรรมนี้ไปแล้ว คือผลิตภัณฑ์ที่อาจจะจับต้องไม่ได้ แต่มีค่ามหาศาลของ TSMC ก็คือความแน่นอนหรือ certainty อะค่ะ ลูกค้ามั่นใจได้ว่าไม่ว่าดีไซน์ชิปจะล้ำยุคทะเยอทะยานแค่ไหน TSMC ก็มีเทคโนโลยี มีความเชี่ยวชาญที่จะผลิตให้ได้จริงตามแบบตามสัญญา เขาเลยเป็นเหมือนกับสมอเรือแห่งความไว้วางใจหรือ trust anchor ของอุตสาหกรรมนี้ไปแล้วค่ะ การที่ประเทศต่างๆ พยายามจะสร้างโรงงานของตัวเองขึ้นมาเนี่ย ก็อาจจะมองได้ว่าเป็นการพยายามสร้างสมอเรือของตัวเองขึ้นมาบ้างเหมือนกัน
แต่การจะสร้างความไว้วางใจในระดับนั้นได้เนี่ย มันคงไม่ใช่เรื่องที่จะทำกันได้ง่าย ๆ ในเวลาสั้น ๆ เลยนะครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ มันคือสิ่งที่ต้องใช้เวลา ต้องมีวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่ง แล้วก็ต้องมีผลงานที่พิสูจน์ตัวเองมาอย่างยาวนานมากๆค่ะ
พอได้เข้าใจเรื่องราวเบื้องหลังของ TSMC แบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ เวลาเรามองพวกอุปกรณ์ไฮเทคต่างๆ รอบตัว ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์ มันให้ความรู้สึกเปลี่ยนไปเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่gadget สวยๆ หรือเครื่องมือทำงานอีกต่อไปแล้ว แต่มันสะท้อนภาพที่ใหญ่กว่านั้นมาก ทั้งเรื่องห่วงโซ่อุปทานของโลก ความท้าทายทางวิศวกรรมขั้นสูงสุด แล้วก็ความซับซ้อนของเกมภูมิรัฐศาสตร์ที่ซ่อนอยู่หลังคำง่ายๆ อย่าง Design in California หรือชื่อแบรนด์ที่เราคุ้นเคยกันดี
ใช่เลยค่ะ การเข้าใจโครงสร้างเบื้องหลังเหล่านี้เนี่ย มันอาจจะไม่ได้ให้คำตอบง่าย ๆ ว่าอะไรถูกอะไรผิดหรือใครดีใครร้ายนะคะ แต่มันเหมือนกับว่าเราได้เลนส์อันใหม่ในการมองโลกรอบตัวเราทำให้เราเริ่มเห็นความเชื่อมโยงต่างๆ ที่มันซับซ้อนแล้วก็อาจจะเปราะบางกว่าที่เราเคยคิดเอาไว้เยอะเลยค่ะ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจแล้วก็ชวนให้คิดตามจริง ๆ ครับ แล้วทีนี้เมื่อเราเริ่มมองเห็นโครงสร้างที่ซ่อนอยู่เหล่านี้แล้วเนี่ย มันจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองเทคโนโลยี หรืออาจจะไกลไปถึงวิธีที่เรามองความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในอนาคตไปได้อย่างไรบ้างครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม MONDEX เพราะเสียงบางเสียงอาจเปลี่ยนมุมมองทั้งชีวิตของคุณได้